ดีแล้วดีมาก
มามามา
เอาเนาะ นะยังสู้ต่อยังสู้ต่อ ประมาณ
อืม
test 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 test
จริงๆก็มันก็เป็นไปตามแผนนะมีไม่เป็นไปตามแผนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแผนอย่างที่นีบอกอะเป้าหมายคือเราพยายาม
test
อยู่ในเกมแบบที่เราแบบ คือในแบบที่เรา enjoy กับมันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเรา สมาธิหลุดหรือบางอย่างที่มัน เรารับเข้ามามากเกินไปแล้วเราแบบไม่ได้ปรับอะไรเงี้ยมันก็ยังมีข้อต่างๆแต่ว่าถ้ามองในภาพรวมแล้วนี่ก็นี่ว่านี่ที่สำคัญคือนี่ทำดีที่สุด
ดีแล้วทำดีที่สุดแล้วเรื่องนี้ ไม่สนุกดี
อ๋อไม่คือไอ้เรื่องไม่สู้ไม่มันไม่ใช่ประเด็นเลยค่ะนี่แบบ คือถ้านีทำแล้วนีทำไม่เต็มที่ นีว่านีก็น่าจะเสียใจ คือเราก็ ถ้ามองกลับไปมันไม่มีช็อตไหนที่เราแบบไม่เต็มที่อ่ะมันอาจจะแค่แบบ สมาธิหลุด ด้วย สถานการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยทำให้เราไม่สามารถ perform ในจุดที่เรา ที่ความสามารถเราทำได้ มันบล็อกคือพอเราไม่มีสมาธิมันก็บล็อกอะไรเงี้ยอันนี้เราก็นี้พยายามเตรียมตัวมานะแต่นี้คิดว่าความสามารถทางจิตใจเนี่ยจะยังไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องฝึกต่อไป
เยี่ยม
ก็คือยอมรับว่าเรื่องของความกดดันแล้วก็สภาพจิตใจเรายังไม่นิ่งไม่พอ
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ใช่ก็คือในเรื่องความกดดันคือนี้คิดว่านีทำดีมาแล้วแต่ว่าพอ คือเริ่มต้นนีเนี่ยดีแต่พอเราพลาดอะไรในจุดที่แบบอย่างรอบแรกคือนียิงโดน ตัวเราอะพร้อมมากแต่มันเหมือน no bird ก็คือเป้าออก เป้าหนึ่งแตกเป้าหนึ่งออกปกติแล้วเราเหมือนไม่ได้จูนอย่างเงี้ยพอตรงนั้นแหละมันทำให้นีเหมือนสมาธิเริ่มหลุดพอมันเริ่มหลุดแล้วเรากลับมาไม่ได้นี่คิดว่าตรงเนี้ยมันเหมือนความเข้มแข็งทางจิตใจเรายังคือต้องยอมรับว่าเรายังไม่พอสำหรับเกมระดับนี้ ก็คือสำหรับความกดดันระดับนี้มากกว่าคือเกมระดับนี้เราพอแหละเพราะนักกีฬามันคืนนี้ก็ชนะเขามาหมดแล้วแต่ว่า ในความสำคัญของเกมความกดดันที่เรารับมาใส่ใจอ่ะนี่ว่านี่ยังต้องไปฝึกตรงนี้ก็ต้องยอมรับ
เป็นเพราะเราให้ความสำคัญกับโอลิมปิกมากมาก มากมากเลยค่ะถ้าเทียบกับชิงแชมป์โลกที่ผ่านมา
นี่ว่าทุกคนแหละนี่ว่าทุกคนเอฟเฟกต์หมดนี่ดู คือนี่เพิ่งจะมาเข้าในความสามารถของกลับเข้ามา ในช็อตหลังๆอะไรเงี้ยคือ แล้วเราก็ยืนดูนักกีฬาคนอื่นเขาก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน มีเอฟเฟกต์แบบเยอะทุกคนก็คือแบบ
สู้กันมันดีนะ
คนพิการไปหมดอะไรเงี้ย นี่คิดว่ามันมีเอฟเฟกต์ทางจิตใจซึ่งตรงเนี้ยนี่ก็ ต้องกลับไปฝึกต่อแต่ว่าถ้าถามว่าสู้ต่อไหมมันไม่ใช่ประเด็นที่นี่จะเป็นคำถามกับตัวนี้เลยนะเพราะไอ้สู้ไม่สู้เนี่ยนี่สู้ตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะ มีช็อตไหนคือจริงๆแบบคะแนนตามเขาไปต้องเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า นี่ก็คิดว่าเราจะเสียใจนะถ้าเราไม่สู้
ครับโอลิมปิกครั้งหน้านะครับ
สู้
โอลิมปิกครั้งหน้าก็น่าจะพัฒนาได้ดีกว่านี้ค่ะนะด้านจิตใจนะ แต่ว่า จริง ๆ นี้ก็ยังเหลืออีกแมตช์หนึ่งที่ World Cup Final ที่โรมอะไรเงี้ย ก็ตรงนี้เอาจริง ๆ มันก็เป็นบทเรียน เป็นบทเรียนที่ มันถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชีวิตนี้ เพราะว่าคนเราไม่สามารถที่จะมาโอลิมปิก แล้วเอากลับไปเป็นบทเรียนได้มาก ถ้าเราไม่รับมันแต่ว่านี้ก็คือ
อืม
เปิดแขนรับมันว่า พลาด พลาดในบางจุด
อืมก็คือเอาแชมป์โลกอีกครั้งแทน
คือในระดับโลกอ่ะ คือมันก็อ่ะเป็นความแค้นนิดนึงว่าเฮ้ยทำไมทำไม่ได้วะอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออทำไมมันแบบทำไมเราปล่อยให้มันมีเอฟเฟกต์กับตัวเรา ทั้งที่เป้ามันก็เหมือนเดิม ทั้งที่เราก็เตรียมตัวมาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงแล้วมันเหมือนแบบเต็มไปหมด
อืม
แล้วกีฬาเรามันต้องเหมือนว่าโฟกัสมากๆอย่างเงี้ย อย่างที่พี่ๆมาดูมาเห็นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ พอเราเหมือน เราหลุดไปอ่ะ มันก็หงุดหงิดตัวเองนิดนึงนะว่าแบบทำไมหลุดอะไรเงี้ยทำไม เฮ้ยทำไมมันเราปล่อยให้มันหลุดอะไรเงี้ยน่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่า ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกพี่น้องชาวไทยครับ
ก็ อันดับแรกเลยคือ ถ้าเรื่องความหวังนี้ก็อย่างที่บอกว่า มีพยายามไม่ตั้งความหวัง แต่มันก็อดไม่ได้ มันก็มีมันก็เอฟเฟกต์นะคะสำหรับพี่น้องชาวไทยก็ ให้ดูว่านี้ก็สู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็สู้แล้วเต็มที่กีฬามันก็อย่างนี้แหละค่ะ มีแพ้มีชนะ วันนี้เราแพ้วันหน้าเราก็อาจจะชนะ ค่ะ
ขอบคุณมากนี่